You've saved me time and time again when you're with me. It's
คุณนกันครับ พวกมันน่าจะรู้ตัวแล้ว ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย เราจะไปที่ไหนต่อครับ
ซ่อนให้ได้ตลอดละกัน
นึกแล้ว ว่านักการมันต้องส่งคนมาเป็นสายในทีมผม
สุดยอดเลยอะคุณ My best bodyguard เลยนะเนี่ย คุณเคยเป็นสายลับมาก่อนเหรอ
ใช่เวลาเล่นไหม
คุณบอกเองนี่ว่ามีคุณอยู่ไม่ต้องกลัวอะไร นี่คุณ ผมทำแซนด์วิชมาด้วย กินไหม ลองดูดิ โอ้ อร่อยไหม แล้ว เราจะไปไหนกันนะคุณ
เดี๋ยวรู้
คุณ ร้านประวันเล็กกระติดเดียวแบบเนี้ย ผมย้ายเข้ามาอยู่ด้วยแกจะไม่อึดอัดเหรอ
ผมว่าไม่นะ
ป้าเตรียมห้องไว้ให้คุณมาร์คตามที่คุณมาร์คแจ้งแล้วค่ะ
โห เหมือนในหนังเลยอะ
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่เล็กนะครับ
เล่นอะไรของคุณเนี่ย ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
ผมหมายถึงห้อง ฮะ คุณหาที่คิดไปไกล
ผมจองเตียงนี้ ที่ห้องผมนะ ปกติผมจะนอนฝั่งขวา แล้วก็ต้นกล้านอนฝั่งซ้ายอะ
ทำไงดีอะ ผมไม่ใช่ต้นกล้าซะด้วยสิ แล้วผมก็ชอบนอนเตียงใหญ่ แบบนี้ก็ไม่ต้องแยกกันนอนแล้วเนาะ
คุณ พอแล้วผมจะไปอาบน้ำ
ผมอะ ชอบกลิ่นของตองยิ่งกว่าอะไรในโลกเลย
มาร์ค พอแล้ว พอแล้วคุณ จะไปอาบน้ำ พอแล้วเอ้ย
จะไปอาบน้ำเหรอ
เฮ้ย คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย
ผมก็จะอาบน้ำกับตองไง ห้องน้ำตั้งใหญ่อะ ทำด้วยกันไม่ได้หรอ
ถึงห้องน้ำมันจะใหญ่ แต่ผมชอบอาบคนเดียวมากกว่า
ต้นกล้ายังไม่ตอบกลับมาหรอ
น่าจะยังไม่หายงอนนะ แต่ผมว่าอยู่ห่างๆแบบนี้ น่าจะดีกว่า
แล้วตองอะ แปลกที่แบบนี้ จะหลับยากหรือเปล่า
นั่นดิ ผมว่า คงหลับยากแน่เลย มีมาร์คอยู่แบบเนี้ย จะหลับยากได้ไงเรา ตอนเด็กๆอ่ะ ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสทำอะไร จนมาเจอมาร์กอ่ะ ก็เลย ได้ทำอะไรมากขึ้นตั้งเยอะ ทั้งโลกแวมไพร์ ทั้งโลกมาร์ค แปลกดีนะ
แล้วมีอะไรที่อยากทำ อีกหรือเปล่า
ก็คง ตั้งใจเรียนจบ หางานดีๆทำแล้วก็เก็บตังค์ไปเที่ยว backpack ต่างประเทศอะไรแบบนี้แหละมั้ง
ก็ดูเหมาะกับคุณดีนะ
แล้วมาร์กล่ะ มีความฝันอะไรปะ
ความฝันเหรอ ก็คงเคยมีแหละ แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
ลืม
ผมควรจะคิดให้ออกใช่ไหม
จริงก็ไม่ต้องก็ได้นะคุณ แค่ใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้มีความสุขก็พอแล้ว ยิ่งเวลาแบบนี้ ยิ่งไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ยังไง ตอนนี้ผมก็รู้นะ ว่าการอยู่กับมาร์กอะ ผมมีความสุข
นอนไหม ความฝันเหรอ
เอ้า อาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ปิดเทอมแบบนี้ ยังฟิตกันน่าดูเลยนะครับ
โอ้โหพวกผมนี่ฟิตกันอยู่แล้วครับอาจารย์อาจารย์สนใจจะเล่นบาสพวกผมไหมครับ
ไม่ดีกว่าครับ ผมกลัวชนะพวกคุณ
โอ้โห
เอ้า แล้วตองกับมาร์กล่ะครับ ไม่ได้อยู่กับพวกคุณเหรอ
ช่วงนี้มันยุ่งอยู่กับงานวิจัยอะไรก็ไม่รู้อะครับ ก็เลยไม่มาซ้อม
แล้วเดี๋ยวพวกคุณไปไหนกันต่อเนี่ย
เดี๋ยวซ้อมเสร็จก็คงแยกย้ายแล้วค่ะใช่
งั้น ไป ผมเลี้ยงข้าว
อุ้ยอาจารย์ พวกหนูก็เกรงใจนะคะ
ผู้ใหญ่ชวนทั้งทีเนี่ย มึงจะปฏิเสธได้ยังไง ถูกไหม
ก็จริง
อ๋อใช่มันเสียอะไร
เสียมารยาท เฮ้ยอาจารย์ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของแป๊บนึงนะครับอาจารย์รอผมแป๊บนึงครับ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวผมรีบกลับมา
ตองกำลังอยู่ในอันตราย
ฮะคนที่นักการอยากได้อะคือกูไม่ใช่มึง
You've saved me time and time again when you're with me. It's